สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมได้มาส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับ ส่งเครื่องให้ลูกค้าที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม อันนี้มาส่งที่อำเภอปากคาดนะครับอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ ตะแกรงร่อนข้าวเปลือกนะครับผม สีได้บดได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับลูกค้ากำลังทดลองสีนะครับผม นี่นะครับเป็นตะแกรงร่อนข้าวสารนะครับ3 ชั้นนะครับตะแกรงร่อนข้าวสารนะครับผม อันนี้เรามาทดสอบให้ลูกค้านะครับผม ที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับอำเภอปากคาดอำเภอปากคาด นะครับผม ตำบลหนองยองนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ได้ครับผม
โอ้มอเตอร์กับไฟรายการ
อะไร ครับ ไปไหนคุณพ่อ
มอเตอร์กับไฟรายการมาหรอก
ครับผมพอใจไหมพ่อเนาะ
งาม
เข้างานอยู่นะพ่อ
งามงามงาม
ครับผม อันนี้ลูกค้าเป็นทดลองสีนะครับ
ว่าครับอีกเรื่องเขาลงทุนสองเพชรได้ป่ะว่าให้เอาไปเลยได้ป่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับผม ถ้าใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ
มือไหน